พามาชมสาวสวยกับน้ำทะเลนะคะ น้ำ ทะเลสีครามสาวสวย
เหนื่อยไหมคะคุณครู
ไม่เหนื่อยเลยค่ะครูแข็งแรง เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงแต่ครูก็สู้นะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย
พวกหนูเหนื่อยแทบตาย
เหนื่อยแทบตายครูไม่เห็นเหนื่อยเลย
ไม่เห็นปวดเลย
นี่คือทางขึ้นค่ะ ทางขึ้นทางลงนะคะ
ได้
ค่ะ
เดี๋ยวสีทำพายาง
เออไปไป
ทำพายางไปไปไป
เอาหันไปหันไป หันไปลงมาโอ้
โอ้ยเมียแห้งบ่
โอ้เศร้างาบงาบอยู่ ย่างขึ้นมา เอาถ่ายรูปสวยๆให้เพิ่นเนี่ย
เก่งมากเลยค่ะ
เดี๋ยวอะไรย่ำลงในนางรถ
โอ้ยสีเอ็นทำทางยางขึ้นมาเลย
ทำตายาง
เลยทำทางยังไม่ดี
อันนี้คือ บันไดขึ้นนะคะ บันไดขึ้นเขากระโดงค่ะ
อาเฮ็ดทาเมอยนะทาเมอย คือแถวคือแถวนางเอกช่องไหนคะเนี่ย
บาทไปสิปากนะ โอ้สุด
เอ้ย เมื่อยค่ะเป็นปะ สู้ตายสู้ตาย
นักร้องประจำรถ
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ฟ้าผิวถึงง่อมๆอยู่
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย
สาวจันทบุรีจังไหนมาเก่งแท้
โถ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 
เงินไหลเงิน
โถโถโถ
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ
ขาลาแปลงแสงใช่ไหมคะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ขาลาแปลงแสงเลยค่ะ
เฮ็ดทาเมอยเนี่ยพี่บัวเฮ็ดทาเมอยเนี่ยครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
โถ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 สุดยอดเลย สุดยอดเลย ครูก็เคยมาครั้งเดียวตั้งแต่เรียนอยู่โน่น กี่สิบปีมาแล้วล่ะ
เมื่อยบ่กู้ค่ะตอนคืน
ก็ เมื่ออยู่ แต่ไม่น่าจะ เท่าวันนี้หรอก เก่งมากเก่งมาก เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคุณครู
ไม่เหนื่อยเลย
สู้สู้ เสางาบเสาเงยมาเลยนะคะ
เหนื่อยมากเลย เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อย
ก็ถือว่าเก่งนะคะขึ้นได้ ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ คุณครูก็เก่งนักเรียนก็เก่งนะคะ สุดยอดมากเลย
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
ยอดสุดยอด ขึ้นได้เหมือนกันถึงจุดหมาย
ขึ้นแค่หนึ่งขั้น เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
ไม่นับอ่ะ นิดเดียว เหนื่อยนิดนึง สู้ค่ะ